Morning, Cup.
สวัสดีตอนเช้าครับ
I get that right?
ครับพี่น้องได้ยินไหมครับ
Okay. Thank you. What a, what a privilege to be here this morning.
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับในเช้านี้ได้อยู่ร่วมกับพี่น้อง
I've, I've traveled with uh, Pastor Mansour and his,
ผมได้เดินทางมาร่วมกับอาจารย์แมนโซ
his wife Sharon,
แล้วก็ภรรยาของเขา
and uh, it's an absolute privilege to be here this morning with you.
แล้วก็เป็นเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ผมได้มาอยู่ร่วมกับพี่น้องในที่นี้
I've been asked to uh, preach this morning, and I'm not particularly good with interpreters.
จริงๆครับก็คือผมไม่เคยเทศนาโดยที่มีล่ามแปลนะครับ
But I'm thankful for the ministry of the Holy Spirit,
แต่ผมขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์
because without the Holy Spirit we have nothing.
จริงๆแล้วถ้าเกิดเราไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเราก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ
I want to have a text read for us this morning from the New Testament, the book of Hebrews.
ผมจะมีสี่ข้อนะครับในเช้านี้นะครับจากฮีบรูนะครับ
Uh, Hebrews chapter number twelve this morning.
ฮีบรูนะครับบทที่สิบสอง
I have our brother read for us the first three verses of Hebrews chapter twelve.
ครับเราจะอ่านในฮีบรูนะครับบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามนะครับข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามนะครับ
ฮีบรูบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามนะครับ หน้าสองสี่สี่หนึ่ง เหตุฉะนั้นครั้นเรามีพยานหมู่ใหญ่อย่างนั้นอยู่รอบข้าง ให้เราทิ้งของหนักทุกสิ่งที่ขัดข้องอยู่ และการผิดที่เรามักง่ายกระทำนั้น และการวิ่งแข่งกันที่กำหนดไว้สำหรับเรานั้น ให้เราวิ่งด้วยความเพียรพยายาม หมายเอาพระเยซูเป็นผู้ริเริ่มความเชื่อ และผู้ทรงทำให้ความเชื่อของเราสำเร็จ เพราะเห็นแก่ความยินดีที่อยู่ตรงหน้านั้น พระองค์ได้ทรงทนเอากางเขน ทรงถือว่าความละอายไม่เป็นสิ่งสำคัญอะไร และได้เสด็จประทับเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้าแล้ว โดยว่าท่านทั้งหลายจงพิจารณาคิดถึงพระองค์ ผู้ได้ทรงทนเอาการติเตียนนินทาแห่งความบาปต่อพระองค์มากเท่าใด เพื่อท่านทั้งหลายจะไม่อ่อนระอาใจไป
Man, let's just go to the Lord in prayer, and we'll ask for his help this morning as we come to the Word of God.
ครับเรามีการอธิษฐานร่วมกันนะครับ
Our Heavenly Father, we want to thank you for this day.
พระบิดาครับผู้ประทับบนสวรรค์เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้
What a wonderful privilege it is to be able to meet together with your people in the house of the Lord.
เป็นเรื่องที่ดีมากที่เราได้อยู่ในบ้านของพระองค์ร่วมกันกับพี่น้องของเรา
Father, I don't Don't know what to say, don't know what to do on my own. I need the Holy Spirit.
พระองค์ครับผมไม่สามารถทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้โดยที่ผมปราศจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์
Father, you don't need me, but I certainly need you.
พระองค์ครับผมต้องการพระองค์มากกว่าพระองค์ต้องการผม
Father, I pray that you would help us to understand what your word says.
พระบิดาครับผมขอพระองค์ที่จะช่วยเราที่จะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูด
And may we see that Jesus is to be the center of our focus in everything.
แล้วเราจะให้พระเจ้านั้นที่จะเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเราในทุกสิ่งทุกอย่าง
Father, we're running a race.
เราวิ่งแข่ง
May we run well.
ที่เราจะวิ่งด้วยดี
May we bring glory, may we bring honor to you.
เราถวายเกียรติสักการะสีให้กับพระองค์
Father, if there's anything which would hinder,
อะไรก็ตามที่พยายามขัดขวางเรา
any sin,
ความบาป
any self,
หรือว่าความเห็นแก่ตัว
forgive me, Lord.
ครับเราทุกอย่างเราฝากไว้กับพระองค์
May you be lifted up.
ขอพระเจ้ายกเราขึ้น
May you receive all glory and praise.
ถวายสักการะสีให้กับพระองค์
We ask this in Jesus' name.
เราอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
Amen. Amen. This is a wonderful passage of Scripture.
ผมคิดว่าข้อพระคัมภีร์ในตอนนี้เป็นข้อพระคัมภีร์ที่สวยงามมากนะครับ
We see in verse number one
ครับเราเห็นในข้อที่หนึ่งนะครับ
that the, the life of the Christian
ว่าชีวิตของคริสเตียนนั้น
is, is like a, a race.
ก็คือเราจะมีการแข่งขัน
And, and not just a short race,
และไม่ได้เป็นการแข่งขันที่สั้น
uh, not a sprint,
ไม่ได้เป็นการแข่งขันในระยะที่สั้น
but a long distance race.
แต่เป็นการแข่งขันในระยะยาว
It's the rest of your life.
เป็นการแข่งขันทั้งชีวิตของเรา
We see in verse two
เราเห็นในข้อที่สองนะครับ
that Jesus,
ว่าพระเยซูคริสต์
he's the author. That's where it starts.
พระ พระองค์ทรงเป็นผู้ที่เริ่มในการวิ่งแข่งนี้ก่อน
It says there in verse two, looking unto Jesus.
เห็นไหมครับหมายเอาพระเยซูเป็นผู้ริเริ่ม
That's how you got saved.
ถ้าคุณได้รับความรอดแล้ว
You looked unto Jesus.
คุณมองที่พระเยซู คริสต์
By faith, you put your trust in him.
คือเราให้ความเชื่อของเราการไว้วางใจของเราไว้บนพระเยซูคริสต์
It, it doesn't matter whether you're from Australia.
ไม่สำคัญว่าคุณมาจากออสเตรเลียก็ตาม
It doesn't matter whether you're from Thailand.
ไม่สำคัญว่าคุณมาจากประเทศไทยก็ตาม
We're all sinners this morning.
เราทุกคนคือคนบาป
And when I looked at Jesus hanging on the cross,
และเมื่อผมมองที่พระเยซูคริสต์ของเราผู้ถูกตรึงที่บนไม้กางเขน
paying for my sin,
พระองค์ทรงชำระล้างความบาปของเรา
I looked to him by faith.
แล้วผมมองด้วยความเชื่อของผม
And I said, please, Jesus,
แล้วผมบอกกับพระองค์ว่าพระองค์ครับขอเถอะ
forgive me, a sinner.
อภัยบาปของลูกด้วย
I believe you died for me.
ผมเชื่อว่าพระองค์ทรงตายเพื่อไถ่บาปให้กับผม
I believe you rose again from the grave.
ผมเชื่อว่าพระองค์ทรงฟื้นขึ้นมาจาก อุโมงค์
Have mercy upon me.
และพระองค์ทรงเมตตาในชีวิตของผม
Praise God, Jesus saved me.
สรรเสริญพระเจ้านะครับที่พระเจ้าปลดปล่อยผม
Have you been saved this morning?
พี่น้องครับพี่น้องได้รับความรอดไหมครับวัน นี้
Do you know Jesus as your own personal Savior?
คุณรู้จักพระเยซูคริสต์ในฐานะที่เป็นพระผู้ช่วยรอดของคุณหรือยัง
If you're going to run a race for the Lord Jesus Christ, first of all,
ถ้าคุณ จะวิ่งแข่งเพื่อเพื่อพระเยซูคริสต์นั้นอย่างแรกก็คือ
you must be born again. You must be saved.
คุณต้องบังเกิดใหม่คุณต้องได้รับความรอด
Looking unto Jesus.
มองหรือว่าหมายเอาพระเยซูคริสต์เป็นผู้ริเริ่ม
Let's, let's consider this word looking.
ให้เราดูในข้อนี้นะครับ
The idea of the word looking
ข้อคิดนะครับในการภาษาอังกฤษใช้คำว่ามองนะฮะ
is, is to turn away from everything
คือการที่เราหันจากทุกสิ่งทุกอย่าง
and fix my eyes upon one thing.
แล้วหันตาของเรานั้นจดจ่อไปอยู่แค่สิ่งเดียวเท่านั้น
And the object here of this is a person, it's Jesus Christ.
นั่นคือพระเยซูคริสต์ของเรา
So if we're going to run a, a good race,
ถ้าเราอยากมีการวิ่งแข่งที่ดี
we have to be able to turn from all things and turn just to Jesus.
เราต้องหันออกจากทุกสิ่งทุกอย่างและหันจดจ้องไปที่พระเยซูคริสต์
Now there are four things
มีสี่สิ่งนะครับ
in the first verse, in verse one,
ในข้อแรกนะครับ
that can be distractions.
ที่จะมีการรบกวนเราขัดขวางเรา
Things that can hinder us in our race if we're going to run well.
ที่มันขัดขวางที่มันขัดข้องเราในการที่จะเป็นผู้วิ่งที่ดี
Now, some of these things are good things,
บางอย่างในข้อนี้เป็นเรื่องที่ดีครับ
but Jesus is to be the focus.
แต่พระเยซูคริสต์ควรจะเป็นผู้ที่เราจดจ่อ
Notice the first one there in verse one.
ในข้อแรกนะครับให้เราสังเกตดู
The, the word wherefore
เห็นไหมครับครั้นเรามีพยานเหตุฉะนั้น
is a connecting word.
เป็นคำที่เชื่อมต่อกันนะครับเหตุฉะนั้นคือเป็นคำที่เชื่อมต่อกัน
It connects chapter eleven to chapter twelve.
ก็คือเป็นคำเชื่อมต่อระหว่างบทที่สิบเอ็ดกับบทที่สิบสอง
And we see what the connection is.
แล้วเราเห็นว่าการเชื่อมต่อกันนั้น
It says there in verse one
ในข้อแรกนะครับได้บอกไว้ว่า
that we are compassed about, we are surrounded by
ครั้นเรามีพยานพยานหมู่ใหญ่อย่างนั้นอยู่รอบข้าง
a great cloud of witnesses.
พยานหมู่ใหญ่อยู่รอบข้าง
Now these witnesses are in chapter eleven.
ในบทที่สิบเอ็ดนะครับได้มีพยานพูดถึงที่พูดถึง
And they are men and women
แล้วก็จะมีผู้ชายผู้หญิง
who had faith,
ที่มีความเชื่อ
and we see their actions to show it.
แล้วเราก็ได้เห็นการแสดงออกของเขาพฤติกรรมเขา
So we can look at these witnesses,
เราจะมองคนเหล่านี้นะครับ พยานหมู่นี้
we can, we can see their faith,
แล้วเราก็เห็นความเชื่อของเขา
but they're not our focus.
แต่เขาเหล่านั้นไม่ได้เป็นผู้ที่เราจดจ่อ
They're an encouragement to us.
เขาเหล่านั้นหนุนใจพวกเราครับ
They bless us.
เขาได้อวยพรเรา
We are stirred by them,
เรารับใช้กับเขา
but we look to Jesus.
แต่เรามองที่พระเยซูคริสต์ของเรา
Now, I want to bring that to today.
I want to bring that to us today.
วันนี้ผมจะให้เรานะครับจะนำเรามาถึงแล้วก็เข้าใจ
Your pastor
ว่าศิษยาภิบาลของเรา
is a man of faith.
ก็คือบุรุษแห่งความเชื่อนะครับ
But he's not your focus.
แต่เขาไม่ได้เป็นผู้ที่เราจดจ่อ
Our, our eyes are fixed on Jesus.
หันตาของเรานะครับหันความสนใจของเราไปที่พระเยซูคริสต์ของเรา
Your pastor's gonna let you down.
วันหนึ่งครับศิษยาภิบาลของเราจะทำให้เรา
But Jesus never will.
ผิดหวังแต่พระเยซูคริสต์จะไม่ทำให้ผิดหวัง
That's why our focus is on Jesus.
นั่นนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องโฟกัสหรือว่าจดจ่อที่พระเยซูคริสต์ของเรา
Now, we respect the man.
เราให้เกียรติให้ความเคารพกับผู้รับใช้
We submit to the authority.
เราให้ความเคารพในการปกครองของเขา
And we appreciate his love,
เราขอบคุณและซาบซึ้งในสิ่งที่เขาทำการสอนของเขา
his teaching, his testimony.
การเป็นพยานของเขา
But Jesus is the focus.
แต่พระเยซูคริสต์ของเราเป็นผู้ที่เราจดจ่อ
If, if he falls
ถ้าเขาล้ม ลง
and you, and you follow him,
แล้วถ้าเกิดคุณตามเขา
you will fall.
คนก็จะล้มลงกับเขาด้วย
But if he falls,
แต่ถ้าเกิดเขาล้มลง
but your eyes are on Jesus,
แต่สายตาเราจดจ่อที่พระเยซูคริสต์ของเรา
you'll be fine.
เราจะโอเคครับเราจะไม่ล้มลง
You'll be okay
เราจะไม่ล้ม ลง
because your eyes are fixed on Jesus.
เพราะสายตาเราจดจ่อไปที่พระเยซูคริสต์ของเรา
Looking unto Jesus.
มองไปที่พระเยซูคริสต์ของเรา
Secondly,
ข้อสองนะครับ
we see the weights.
เราเห็นของหนักนะครับในตรงนี้
Bible says, let us lay aside every weight.
พระคัมภีร์บอกว่าให้เราทิ้งของหนักทุกสิ่งที่ขัดข้องอยู่
Now, weights
ของหนักครับ
aren't necessarily sinful things.
ไม่จำเป็นต้องเป็นความบาปทุกอย่าง
They can even be good things.
มันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีด้วย
But they hinder us
แต่มันขัดขวางเรา
when we take our eyes off Jesus
เมื่อเราพยายามที่จะจดจ่อที่ พระเยซูคริสต์
and we look at these weights.
แล้วเรามองไปที่น้ำหนักของหนักเหล่านี้
They become a problem in our life.
มันก็กลายเป็นปัญหาในชีวิตของเรา
You say, what kind of things?
แล้วคนก็ถามว่าแล้วสิ่งนั้นคืออะไร
Well, maybe a job or a career.
อาจจะเป็นงานของเรานะครับ
Maybe you desire to have a good job.
คุณอาจจะตัดสินใจที่จะมีงานที่ดี
You could have a good job, but are your eyes on Jesus?
คุณสามารถมีงานที่ดีได้ครับแต่สายตาคุณจดจ่อที่พระเยซูคริสต์หรือเปล่า
You know, sadly, many people get a good job.
เป็นเรื่องที่น่าเศร้าครับหลายคนได้งานที่ดี
They get saved.
เขาได้รับความรอด
God blesses them.
พระเจ้าทรงอวยพรเขา
They get a good job and they stop looking at Jesus
แต่เมื่อเขาได้งานที่ ดีเขาก็หยุด
and they start looking at their job.
มองที่พระเยซูคริสต์เขามองงานของเขา
That's a weight. It gets in the way.
นั่นคือของหนักครับ
That's gonna hinder you from running a good race.
นั่นจะเป็นสิ่งที่ขัดขวางเราในการที่จะวิ่งแข่งเพื่อพระเจ้า
Good things,
สิ่งที่ดีครับ
but weights.
แต่มันคือ ของหนัก
They hinder us
มันขัดขวางเรา
in our race.
ในการวิ่งแข่งเรา
The focus is Jesus.
การจดจ่อของเราอยู่ไปที่พระเยซูคริสต์ครับ
Looking unto Jesus.
ก็คือมองไปที่พระเยซูคริสต์
What do you spend your time doing?
คุณใช้เวลากับอะไรครับในชีวิตของคุณ
You might say, well, it's not sin.
คุณอาจจะพูดว่านี่ไม่ใช่เรื่องบาปนะ
Yeah, but is it taking your eyes off Jesus?
แต่มันหันความสนใจจากการที่คุณจดจ่อจากพระเยซูคริสต์หรือไม่
Most everybody has one of these.
ทุกคนมีมือถือไหมครับ
That's a good thing.
นั่นเป็นเรื่องที่ดีครับ
But it can be a hindrance.
แต่มันสามารถที่จะขัดขวางเรา ได้
You can spend more time on YouTube,
คุณสามารถใช้เวลามากใน YouTube
Googling things,
ในอินเทอร์เน็ต
internet, it takes your eyes off Jesus.
และนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้คุณละสายตาไปที่พระเยซู คริสต์
Keep your eyes on Jesus.
ถ้าเรารักษาสายตาของ
Lay aside, put aside those weights.
เรา ให้ของหนักเหล่านี้อยู่ข้าง เรา
Focused on Jesus.
แล้วก็ให้สายตาของเราจดจ่อไปที่พระเยซูคริสต์
Thirdly, we see in verse one,
สิ่งที่สามนะครับ เราเห็นในข้อแรกนะครับ
we need to lay aside the sin
และการผิดที่เรามักง่ายกระทำ
which doth so easily beset us.
เป็นความบาปที่เรามักง่ายกระทำ
Now, some would say that this is one particular sin.
บางครั้งนะครับอาจจะมีบาปหนึ่งอย่างที่เจาะจง
I would like that to be the case.
ผมก็อยากอยู่ในกรณีแบบนั้น
I, I'm, I'm suggesting that it's not just one sin.
ผมคิดว่านะครับ ไม่ได้มีแค่บาปเดียว
Uh, let me suggest to you this morning that sin besets us, it surrounds us, it presses against us on all sides.
คือ ความบาปหลายอย่างนะครับ มันกดดันเรามาอยู่รอบข้างเรา
You could ask yourself the question, is it easy to run the race or is it easy to sin?
ก็คือคุณสามารถถามตัวเองว่าเป็นเรื่องง่ายไหมที่เราวิ่งแข่งเพื่อพระเจ้า หรือเป็นเรื่องที่ง่ายที่เราจะทำบาปอันไหนง่ายกว่า
It seems very easy to sin.
บาปนะครับ การที่เราทำบาปเป็นเรื่องที่ง่ายมาก
And that's sometimes very difficult to run the race.
และบางครั้งมันมันก็ทำให้เรายากในการวิ่งแข่ง
I'm not trying to make light of sin.
ผมไม่ได้พยายามที่จะใช้ชีวิตอยู่ในความบาป
It's an offense to God.
เพราะมันทำให้พระเจ้าไม่พอพระทัย
But there are times in our lives
มีหลายครั้งในชีวิตของเรา
when the sins in our lives can take our eyes off the Lord Jesus.
เมื่อบาปเหล่านั้นนำพาเราออกไปจากการที่เราจดจ่อไปที่พระเยซูคริสต์
If you've looked to Jesus and the cross,
ถ้าเรามองไปที่พระเยซูคริสต์บนไม้กางเขน
the sins of the past
บาปที่ผ่านมา
are under the blood.
ใต้พระโลหิตของพระเยซูคริสต์
Leave them in the past.
บาปเหล่านั้นให้ทิ้งไว้ในอดีตครับ
Don't keep bringing the sin back.
อย่านำบาปเหล่านั้นกลับมาอีก
It'll hinder you from running a good race.
เพราะมันจะขัดขวางเราในการที่เราจะวิ่งแข่ง
When you got forgiven,
เมื่อคุณถูกไถ่แล้วถูกอภัยบาปแล้ว
you were forgiven for eternity.
คุณได้รับการอภัยบาปตลอดไปเป็นนิจครับ
You say, what about the sins in my life now?
บาปแล้วคนถามว่าแล้วบาปตอนที่เราทำอยู่ตอนนี้ล่ะ
The Bible says if we confess our sin,
พระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราสารภาพบาปของเรา
He is faithful and just
พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม
to forgive us our sin
พระองค์จะอภัยบาปให้กับเรา
and to cleanse us
และพระองค์จะชำระเรา
from all unrighteousness.
ให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น
Don't look at the sin, look to the Savior.
อย่าไปมองที่ความบาปของเรา ครับ
Look to Jesus.
มองไปที่พระผู้ช่วยรอดของเรา
Keep your focus on Him.
ให้เราจดจ่อไปที่พระผู้ช่วยรอดของเรา
Many Christians
คริสเตียนมากมาย
are no longer running the race
กำลังจะออกจากวิ่งแข่ง
because they didn't lay aside the sin.
เพราะเขาไม่ได้ทิ้งความบาปไว้ข้างๆ
You've got to put aside the sin
ความบาปนั้นให้เราทิ้งออกไปข้างๆเราครับ
and look to Jesus Christ.
แล้วมองไปที่พระเยซูคริสต์ของเรา
He's the focus.
พระองค์ทรงเป็นผู้ที่เราจดจ่อ
You will never be sinless,
คุณจะไม่มีทางที่ทำบาปน้อยลง
but if you keep your eyes on Jesus,
แต่ถ้าเกิดคุณจดจ่อไปที่พระเยซูคริสต์ของเรา
you will sin less.
คุณจะทำบาปน้อยลง
Keep your eyes on Him.
ให้เราจดจ่อ ไปที่พระเยซูคริสต์ครับ
Keep your eyes on Him. Fourthly, in this verse one,
สิ่งที่ สี่นะครับ ในข้อแรกนะครับ
we see that, that in this race,
เราเห็นนะครับในการวิ่งแข่งนั้น
that it's been set before us.
ก็คือมีการกำหนดไว้แล้ว
Who set the race before us?
ใครกำหนดการวิ่งแข่งนั้นให้กับเราครับ
That's the Lord Jesus.
พระเยซูคริสต์ของเรา
He has set the race before every individual here this morning if you've been saved.
ก็คือพระเยซูคริสต์ทรงกำหนดการวิ่งแข่งให้กับเราทุกคนถ้าเราได้รับความรอดแล้ว
You're running a race
ถ้าคุณวิ่งแข่ง
set by Jesus.
คุณถูกกำหนดไว้โดยพระเยซูคริสต์ครับ
Isn't that, isn't that a wonderful thing?
มันเป็นเรื่องที่สวยงามไหมครับ
Just for you. For nobody else, just for you.
เพียงแค่คุณเท่านั้น เพียงแค่คุณเท่านั้น
Only you can run that race.
คุณเท่านั้นที่จะวิ่งในลู่วิ่งนั้นได้
You got to keep your eyes on Jesus, though.
คุณต้องจดจ่อไปที่พระเยซูคริสต์ครับ
We need to be careful about the race, though.
เราต้องระมัดระวังในการวิ่งแข่งเรา
Sometimes the race is, is difficult.
บางครั้งนะครับในการวิ่งแข่งนั้นก็เป็นเรื่องที่ยาก
Sometimes there's tests and trials in the race.
มันมีการทดสอบทดลองในการวิ่งแข่งเรานั้น
Hardships.
มันเป็นเรื่องที่ความยากลำบากเข้ามาด้วย
And we become distracted from Jesus.
แล้วเราถูกรบกวนนะครับถูกขัดขวางในการที่เราจะมองไปที่พระเยซูคริสต์
And we start, we start looking at the race.
เรามองที่การวิ่งแข่งเราอย่างเดียว
And, and we go around just looking at the things of life.
แล้วเรามองในสิ่งที่เกิดขึ้นในข้างหน้าของ เรา
And, and we wonder why it gets harder than what it should be.
แล้วเราคิดว่าเฮ้ยทำไมมันยากกว่าที่มันควรจะเป็น
Stop looking at the race
ก็อย่ามองที่การวิ่งแข่งเท่านั้น
and start looking at Jesus.
แล้วก็เริ่มมองที่พระเยซูคริสต์
You remember the story about Peter?
จำได้ไหมครับเมื่อเราพูดถึงเปโตร
He's one of the twelve disciples of Jesus.
เปโตรเป็นอัครสาวกของพระเยซูคริสต์หนึ่งในนั้น
And Jesus told the twelve disciples to get into a boat
พระเยซูคริสต์ได้บอกกับสาวกของพระองค์ว่าให้ขึ้นไปที่เรือ
and to go across the other side.
แล้วข้ามไปที่อีกฟากหนึ่ง
So the disciples, they get into the boat,
อัครสาวกก็ได้ขึ้นไปที่เรือ
they start going across the other side.
แล้ว แล้วก็เริ่มที่จะออกไปอีกฟากหนึ่ง
And the Bible says
และพระคัมภีร์ได้บอกไว้ว่า
that the wind and the waves
ก็มีพายุใหญ่
were against them.
เข้ามาแล้วก็
They're in the middle of a storm.
เขาอยู่ในใจกลางของพายุใหญ่
And these men are rowing this boat, trying to save their lives.
แล้วเขาพยายามที่จะตีกรรเชียงพายเรือ
And Jesus comes walking on the water.
แล้วพระเยซูคริสต์ก็ทรงทอดอ่าดำเนินไปที่น้ำนั้น
And as Jesus comes walking on the water, the, the men in the boat, the disciples, see him.
เมื่อพระเยซูคริสต์ดำเนินไปเหนือผิวน้ำนั้นนะฮะอัครสาวกของพระเยซูคริสต์ก็เห็นพระเยซูคริสต์
They cry out with fear,
แล้วเขาก็ร้องออกด้วยความกลัว
thinking they'd seen a ghost or a spirit.
เขานึกเขาคิดว่านั่นคือผีหรือวิญญาณที่ชั่ว
Peter sees
แต่เปโตรเห็น
Jesus.
ว่าเป็นพระเยซูคริสต์
And he says to Jesus, if it be thou,
แล้วเขาก็บอกกับพระเยซูคริสต์ว่าถ้าท่านเป็นพระองค์แน่แล้ว
bid me come to thee on the water.
ให้ผมสามารถที่จะลงไปเดินผิวน้ำนั้นได้
And Jesus said, come.
แต่พระเยซูคริสต์บอกว่ามาหาเรา
So Peter hops out of the boat
เปโตรก็ก้าวออกจากเรือ
and he starts walking to Jesus in the middle of the storm.
แล้วก็เริ่มเดินไปที่ท่ามกลางพายุนั้น
There's the wind,
มันมีพายุมันมี
there's the waves,
มันมีลมมีคลื่น
and Peter's on top of it all.
แต่ดาวิดแต่เปโตรนะครับเดินอยู่ในผิวน้ำนั้น
But the Bible says that Peter took his eyes off Jesus.
แต่พระคัมภีร์ไม่ได้บอกไว้ว่าเปโตรได้หันไปจากการที่มองพระเยซูคริสต์
And he looked at the waves.
แล้วเขาเริ่มมองไปที่พายุนั้น คลื่นนั้น
And he looked at the wind.
ลมนั้น
And the Bible says that he began to sink.
และพระคัมภีร์ก็บอกว่าเปโตรก็เริ่มที่จะจมลง
That's a lot like us.
นั่นเปรียบเหมือนพวกเราอย่างมากครับ
As we run this race,
ในฐานะที่เราเป็นผู้วิ่งในลู่วิ่งนี้
there are storms in our lives.
มันจะมีพายุใหญ่ในชีวิตของเรา
These are tests,
มันจะมีการทดสอบครับ มันมีการทดลอง
trials, hardships,
เป็นความยากลำบากด้วย
things that make us sorrowful.
หลายๆอย่างที่ทำให้เราเศร้าใจ
But you and I need to be careful
ผมกับคุณต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งครับ
that we keep looking at Jesus.
ในการที่เราจะจดจ่อไปที่พระเยซูคริสต์ของเรา
You can be safe in the middle of a storm,
พระองค์สามารถที่จะช่วยเรารอดพ้นจากพายุใหญ่ได้
but you've got to keep your eyes on Jesus.
แต่เราต้องจดจ่อไปที่พระเยซูคริสต์ของเรา
Let me ask you this morning,
ผมอยากถามพี่น้องในเช้านี้ว่า
have you looked to the cross?
คุณได้มองไปที่กางเขนนั้นไหม
Have you seen that Jesus came to die for you?
คุณได้เห็นไหมว่าพระเยซูคริสต์ลงมาตายเพื่อไถ่บาปให้กับคุณ
We're all sinners.
เราทุกคนคือคนบาปครับ
We all deserve to
เราสมควรที่จะ
pay for our own sin
ชดใช้บาปของเรา
for all of eternity.
ตลอดไปเป็นนิจ
But Jesus came from heaven,
แต่พระเยซูคริสต์ทรงมาจากสวรรค์
died on a cross,
ตายที่ไม้กางเขน
suffered for me,
ทนทุกข์ทรมานเพื่อผม
paid for my sin.
ชำระล้างเพื่อบาปของผม
And we can look back to Jesus hanging on that cross and say, thank you, Jesus,
เราสามารถที่จะมองย้อนกลับไปที่บนไม้กางเขนแล้วก็บอกกับพระเยซูคริสต์ว่า
for paying,
ขอบคุณพระองค์
for paying for my sin.
ที่ชดใช้บาปของเรา
But we don't just look back to the cross.
แต่เราไม่เพียงแค่มองกลับไปที่ไม้กางเขน เท่านั้น
You see, on the third day,
ในวันที่สามนะครับ
Jesus rose again.
พระเยซูคริสต์ทรงฟื้นขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
Victorious over death,
เป็นการชัยชนะเหนือความตาย
victorious over the devil,
เป็นการชัยชนะเหนือผีมารซาตาน
victorious
ชัยชนะเหนือ
over sin itself.
ความบาป
He offers me the victory. He offers me forgiveness.
พระองค์ทรงได้รับชัยชนะและพระองค์ทรงให้ชัยชนะกับเรา
But I must look to Jesus,
แต่ผมต้องมองไปที่พระเยซูคริสต์ครับ
not to my works,
ไม่ใช่ที่การงานของผม
not to my goodness,
ไม่ใช่ความดีของผมเอง
but Jesus alone.
แต่มองไปที่พระเยซูคริสต์เท่านั้น
I place my faith, I place my trust in Jesus.
ผมวางความเชื่อของผมความไว้วางใจผมไว้บนพระเยซูคริสต์
Believe the gospel,
ผมเชื่อในข่าวประเสริฐ
and the Bible says thou shalt be saved.
และพระคัมภีร์บอกว่าเขาเหล่านั้นจะรอด
Now you're in the race.
ตอนนี้คนอยู่ในการวิ่งแข่งครับ
You're running for Jesus.
คนวิ่งแข่งเพื่อพระเยซูคริสต์
Keep your eyes on him.
ให้เราจดจ่อไปที่พระเยซูคริสต์ของเรา
Maybe this morning you're saved.
เช้าวันนี้คุณอาจจะได้รับความรอดแล้ว
You look back to the cross,
เมื่อคุณมองย้อนกลับไปที่ไม้กางเขน
but maybe you're distracted this morning.
วันนี้คุณอาจจะถูกขัดขวางหรือว่ารบกวนอยู่
Maybe you're looking at other things.
คุณอาจจะกำลังมองอย่างอื่นอยู่
Maybe it's looking to men.
อาจจะมองไปที่ผู้ชาย
Men of faith,
อาจจะไปมองที่มนุษย์
but it's not Jesus.
แต่เขาเหล่านั้นไม่ได้เป็นพระเยซูคริสต์ของเรา
Maybe there's things that are hindering it, good things.
คุณอาจจะมีบางอย่างที่ขัดขวางคุณอยู่เป็นเรื่องที่ดีครับ
Maybe it's a job.
อาจจะเป็นงานของคุณ
Maybe it's a relationship with somebody.
อาจจะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ของคุณกับใครสักคน
Maybe it's you just want to be something or somebody.
เออคุณอาจจะเป็นใครสักคนอยู่พยายามเป็นใครสักคนอยู่
Just look to Jesus.
ให้เรามองไปที่พระเยซูคริสต์เท่านั้นครับ
And then you have the sin.
และคุณอาจจะมีความบาป
Maybe it's sin in the past.
เป็นบาปที่ผ่านมาในอดีตแล้ว
You've been forgiven,
บาปของคุณได้รับการไถ่แล้วครับ
but it's in your mind. It bothers you.
แต่มันอยู่ใน ความคิดของคุณ
You need to look to Jesus and stop looking at the past.
คุณต้องมองไปที่พระเยซูคริสต์แทนที่จะมองในอดีตที่ผ่านมา
Maybe you're going through hard times this morning.
หรือคุณอาจจะเผชิญกับความยากลำบากในชีวิตของคุณอยู่
I don't know what they are,
ผมไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นคืออะไร
but Jesus does.
แต่พระเยซูคริสต์ทรงรู้
And if you keep your eyes on Jesus,
และถ้าเกิดคุณจดจ่อไปที่พระเยซูคริสต์ของเรา
you can run a good race,
คุณสามารถที่จะวิ่งแข่งให้จบด้วยดี
even in hard times.
แม้กระทั่งคนอยู่ในความยากลำบากก็ตาม
Aren't you thankful for Jesus this morning?
ผมขอบคุณพระเยซูคริสต์นะครับสำหรับเรื่องนี้
What a wonderful Savior we have.
เรามีพระผู้ไถ่พระผู้ช่วยรอดที่งดงามมาก
And I also encourage you, church,
ผมอยากหนุนใจพี่น้องนะครับในเช้าวันนี้
keep your eyes on him.
จดจ่อไปที่พระเยซูคริสต์เท่านั้น
Stop looking at anything else
อย่ามองอย่างอื่นครับ
and look just to Jesus.
มองพระเยซูคริสต์เท่านั้น
You know he's coming back soon.
พี่น้องครับพระเยซูคริสต์จะกลับมาในเร็ววันนี้
And when he comes back,
เมื่อพระองค์ทรงกลับมา
may it be that we're looking for him.
ก็หวังว่าเราจะจดจ่อไปที่พระเยซูคริสต์ของเรา
Close in prayer.
โอเคครับ